ทางนี้ลูก โม
ให้อาหารเหรอ ให้ไหม
โอ้โห
นั่งก่อน
นโมให้ตัวเล็กเหรอลูก
ให้อันเดียวพอนะ
ตัวเล็กกินเก่งไหม กินเก่งตัวเล็กกินเก่ง ลุมนโมเยอะเลยลุมนโมเยอะเลย ดูดิ ให้เขาเร็วลูกให้เขาเร็ว
ซื้อขนมอยู่ใช่ไหม เหรียญเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้ป้อนขนมเขานะ เหรียญเอาไว้ก่อนนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
กินผักเหรอ
นั่งนั่งอันนี้
ไหน เขากินผักเหรอลูก โอ้ไหนนะโมเอาไหนให้เอาผักกันไหนให้ ผักสลัดโอ้ถือแก้วด้วยหรอก ดึงออกมาดึงได้ไหม ดึงออกใช่เอาฉีกแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะลูกนะ เอาถังวางไว้ก่อน ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆด้วยชิ้นเล็กๆหน่อย ชิ้นเล็กๆ เอาฉีกออกชิ้นเล็กๆนั่นแหละชิ้นเล็กๆอย่างนั้นแหละ งับมือโมเหรอ ทำไงให้น้องเขางับมือโมล่ะลูก อย่าแย่งกัน บอกน้องอย่าแย่งกัน แค่ค่อยกินนะบอกเขา โอ้นโมไม่กลัวแล้วอ่ะนโมเก่งยังเลย ไหนดูพี่นานาสิ แกล้งน้องเหรอแกล้งน้องทำไม ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะลูก แบ่งให้น้องด้วยนี่นานาแบ่งให้น้องโมด้วย